สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่เคารพ ก็พบกันอีกกับ น้าบุญมีเรื่องเล่า ก่อนรับฟังช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็เป็นเหตุการณ์ซึ่ง เกิดขึ้นนานมาแล้วนะครับ เป็นเหตุที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนี่ก็สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง เพราะนั่นคือการตายที่เกิดขึ้นทีๆ ตายไปแล้วถึงสิบแปดศพ แต่ละรายก็ตายอย่างปัจจุบันทันด่วน ลักษณะการตายเท่าที่เห็นเนี่ย ก็มีเลือดออกทางปากทางจมูกเหมือนเหมือนกันทุกๆราย ไม่มีใครยืนยันแน่ชัดว่า ทั้งสิบแปดรายเนี่ยตายจากสาเหตุอะไร ก็มีแต่เสียงล่ำเสียงลือ ที่เชื่อเหมือนเหมือนกันก็คือ ต้องโดนผีปอบเล่นงานทั้งสิบแปดศพแน่นอน ก็เลยทำให้หมู่บ้านที่มีกันอยู่เป็นร้อยหลังคาเรือนเนี่ยเชื่อกันแบบนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันทางตำรวจและอำเภอ ก็บอกว่า สิบแปดคนที่ตายน่ะ เป็นเพราะโรคไหลตายหรือโรคหัวใจวายกระทันหัน แต่พวกชาวบ้านก็นึกค้านในใจว่า มันจะพร้อมใจกันสามัคคีตายด้วยโรคหัวใจเชียวหรือ เพราะเหตุนี้อำเภอกับตำรวจ และชาวบ้านเนี่ยต่างก็เชื่อกันไปคนละทิศคนละทาง เพราะที่ชาวบ้านบางคนเคยเจอเจอ แล้วก็เล่าให้ฟัง บอกว่าก่อนจะมีการตายเพียงหนึ่งคืนเนี่ย เขาก็มักจะเห็นหมาดำตัวสูงใหญ่เท่าคน วิ่งรอบๆในหมู่บ้านตอนดึกสงัด บางคนก็บอกว่าเห็นวัวแดงตัวเท่ารถบรรทุก วิ่งห่อตะบึงอยู่ในหมู่บ้าน บางคนก็บอกว่า ได้ยินเสียงม้าวิ่ง ไม่ใช่ตัวสองตัวนะ แต่มันเหมือนมากันเป็นฝูง ภาพที่เห็น และข่าวที่ได้ยินนี่แหละ ที่ทำให้ชาวบ้านอยู่กันอย่างหวาดผวา พอตกค่ำสิ้นแสงตะวันเท่านั้นแหละครับ ต่างก็เข้าบ้านปิดประตูบ้านปิดไฟอยู่กันอย่างเงียบสงบ ทั้งหมู่บ้านเงียบสงัดวังเวงเหมือนป่าช้า แล้วก็มีหลายรายที่ทนความกลัวต่อไปไม่ไหว เพราะเกรงจะเกิดเหตุไม่ดีกับครอบครัวของตนเอง จึงย้ายไปอยู่กับญาติที่หมู่บ้านอื่น ส่วนคนที่ไม่มีญาติหัวเดียวกระเทียมลีบ ก็ทนอยู่กับความกลัวต่อไป จะมีเฉพาะเวลากลางวันเท่านั้นแหละครับที่ทุกคนจะออกมาพูดคุยพบปะสังสรรค์จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กัน จนได้ข้อสรุปว่า ต้องเป็นฝีมือของปอบ และปอบตัวนี้ไม่ใช่ปอบธรรมดาแน่นอน แต่มันจะต้องเป็นโคตระผีปอบ หรือโคตรผีปอบนั่นเองนะครับ เพราะมันไม่เกรงกลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในหมู่บ้าน หรือของศักดิ์สิทธิ์ของบ้านไหนทั้งนั้น แล้วก็ยังได้ข้อสรุปอีกข้อหนึ่งว่า ไอ้เจ้าปอบตัวนี้ มันต้องมาจากคนในหมู่บ้าน ไม่คนใดก็คนหนึ่งละ ที่เล่นของ แล้วก็คงจะควบคุมกำกับของของตนไม่อยู่ หรือที่เรียกกันว่าของแตกหรือผิดครูนั่นเอง อาเฟิร์มชาวบ้านผู้พอจะมีความรู้ทางวิชาอาคม ก็เอ่ยขึ้นมาว่า เท่าที่ข้ารู้มานี่นะ การเรียนวิชาอาคมหรือไสยเวทพวกนี้ จำเป็นต้องมีข้อห้ามข้อปฏิบัติที่เคร่งครัด ตาแกละ ก็เลยพูดเป็นเชิงหยอกตาเฟิร์มขึ้นมาว่า แหม ทำอย่างกับเป็นทหารหรือข้าราชการเชียวมีข้อห้ามด้วยแล้ววะตาเฟิร์ม อ้าว มีสิว่าไอ้แกละ ข้อห้ามเนี่ยก็เพื่อให้วิชาที่ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์เนี่ยมีความเข้มขลังเหนือใครนะโว้ย เป็นต้นว่าข้อห้ามห้ามลอดใต้ราวตากผ้าห้ามกินผักที่มีมือหรือมีหนวด จะบ้าเลยตาเฟิร์ม มีที่ไหนวะฮะไอ้ที่มีหนวดเนี่ยข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเว้ยผักที่มีหนวดมีมือเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามึงขัดสิขอโทษแหม แกนี่ชอบขัดจริงๆนะฮะตะแกละ อืมฟังให้จบ อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่ะข้าจะฟังแล้วมันยังไงต่อละตาเฟิร์ม เฮ้ยมันยังมีอีกด้วยตะแกละ ข้อห้ามเรื่องถ่ายทุกข์อีกเนี่ยมันมีนะเขาบอกว่าห้ามหันหน้าไปทางอื่นนอกจากทิศตะวันตกเท่านั้น แล้วก็ยังมีอีกหลายข้อแหมขี้เกียจเล่าแล้วไอ้แกเนี่ยมันชอบขัดชอบสวนจริงๆ เออนี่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 ทุกคน ข้าว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่านะ ฟังนะข้าว่าไอ้คนที่เล่นของในหมู่บ้านเราเนี่ยมันคงจะทำผิดข้อห้ามเหมือนอย่างที่เราคุยกันนั่นแหละเพราะอย่างนั้นของที่มันเลี้ยงหรือทำขึ้นมาก็เลยดื้อด้านแข็งข้อไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของมัน และก็คงจะย้อนมาเข้าตัวคนเล่นของเพื่อจะเข้าสิงสู่ร่างกินตับไตไส้พุงและเล่นงานครอบครัวของไอ้คนเล่นของคนนั้นแหละ เพราะอย่างนั้นเนี่ยจากที่ข้าพอจะรู้แบบ snake snake fish fish
อะไรวะ
งูงูปลาปลาไงเรา เฮ้ยอย่าขัดสิ ข้าเชื่อว่าไอ้คนที่เล่นของเนี่ย มันคงจะต้องหาทางปล่อยของออกไปหากิน เพราะเหตุนี้ไงล่ะ จึงมีพวกชาวบ้านของเราบางคนที่เห็นอสูรร้ายจากนรก ในรูปแบบของสัตว์ต่างๆในคืนก่อนที่จะมีคนตาย เข้าใจไหมล่ะ อ้าวเฮ้ยพูดกันมาครึ่งวันเพิ่งจะได้แค่สองข้อเองและตอนนี้ดูสิว่าใกล้จะมืดอีกแล้วเฮ้ยเอาว่าตอนนี้บ้านใครบ้านมันก่อนนะพรุ่งนี้ค่อยมาประชุมกันใหม่ไปเถอะโว้ยบ้านใครบ้านมัน ว่าแล้วทุกคนในวงสนทนาก็แยกย้ายกันรีบเข้าบ้านปิดประตูทันที คืนนั้นเหตุการณ์ก็สงบเรียบร้อยดี วันรุ่งขึ้นต่อมา ทั้งหมู่บ้าน ยังคงเงียบสงบวังเวง แม้จะเป็นยามกลางวัน แสงแดดแทบจะไม่ส่องกระทบ ทุกอย่างอยู่ในความสลัว ท่ามกลางความวังเวง มีชาวบ้านสี่ห้าคน ตัดสินใจเดินทางไปหาพ่อใหญ่สม ผู้เฒ่า ที่พอจะมีวิชาอาคม ซึ่งหลังจากเดินทางไปพบพ่อใหญ่สม และพูดคุยกันแล้ว ผู้ใหญ่สมก็สงสัยเหมือนกับที่ชาวบ้านคิด ว่ามันจะต้องเป็นฝีมือผีปอบแน่ที่ฆ่าผู้คนในหมู่บ้าน และจากการพูดคุยกัน ก็เชื่อว่า ต้องเป็นฝีมือของคนนอกพื้นที่ ซึ่งไม่มีใครในหมู่บ้านรู้ประวัติมาก่อน ส่วนคนนอกพื้นที่ที่พูดถึงกัน ก็มีทิศปันที่ย้ายมาจากหนองคาย เป็นคนหนึ่งละ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือหมอจืด ที่ย้ายมาจากบุรีรัมย์ พอมาถึงตรงนี้ ในแสนคนในหมู่บ้าน ก็พูดขัดขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยข้าลืมไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ยพูดถึงหมอจืดนี่ข้านึกออกแล้วโว้ยเฮ้ยลืมเล่าไปได้นี่นี่ฟังนะ คืนนั้นเนี่ย หลังจากหมอลำที่วัดใกล้หมู่บ้านเลิกใช่ไหมล่ะผู้คนก็เดินกลับเข้าบ้านกัน ส่วนข้าตอนนั้นเองก็ไม่ได้ไปดูหรอกข้าอยู่ที่บ้านนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเพราะเสียงหมอลำดังมาถึงบ้าน แล้วจู่ๆเนี่ยนะข้าก็ได้ยินเสียงเหมือนสัตว์ตัวใหญ่กำลังวิ่งห่อตะบึงเสียงหายใจของมันนี่ดังมากเลย ตอนนั้นข้านอนเล่นอยู่ที่ระเบียงบ้านได้ยินก็เลยลุกขึ้นมาชะโงกดู มองไปที่ถนนหน้าบ้าน เออไอ้ที่หน้าบ้านข้ามีโคมไฟจากเสานะ มันส่องให้เห็นเลยล่ะโอ้ยสิ่งที่ข้าเห็นมันเป็นหมาดำตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยสูงเท่าคน มันเดินมาหยุดหน้าปากซอยทางเข้าบ้านของหมอจืดเนี่ย โอ้ยตอนนั้นมันมองซ้ายมองขวาอยู่ข้ากลัวมันจะเห็น ข้าก็เลยรีบก้มแอบดูด้วยความกล้าหาญ ข้าเห็นมันเดินผ่านดงกล้วยเดินฉับฉับฉับตอนนั้นข้าใจคอไม่ดีละเว้ยเฮ้ยเพราะถ้ามันเลี้ยวเข้ามาก็จะมาจ้าเอกับข้าที่บ้านนะดิ แต่โชคข้ามันยังดีเว้ยเพราะว่ามันเดินตรงไปทางบ้านของหมอจืด อุ้ยตอนนั้นข้าลุ้นอยู่เนี่ยข้าคิดว่าคราวนี้หมอจืดคงแย่แน่คงเสร็จมันเป็นแน่แท้ แต่ว่าพอข้ากระพริบตาเท่านั้นแหละไอ้หมาดำตัวใหญ่นั้นมันก็หายไปเลยแหละเฮ้ยแต่ว่ามันกลับกลายเป็นหมอจืด หมอจืดกำลังเดินขึ้นบันไดบ้านแล้วก็มายืนอยู่ที่หน้าชานบ้านมองซ้ายมองขวา แล้วก็เดินย่องย่องท่าทางแปลกๆเดินไปที่ทางตุ่มน้ำที่ตั้งเรียงรายอยู่ แล้วหมอจืด ก็เอาขาจุ่มลงไปในตุ่มน้ำทีละข้างเหมือนล้างขาข้าก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมไม่เอาขันตักน้ำมาลาดละเว้ย เฮ้ยข้าว่ามันน่าคิดนะข้าว่าหมอจืดเนี่ยจะต้องเป็นหมาดำตัวใหญ่ตัวนั้นแน่ๆเลย หลังจากนายแสนได้เล่าเรื่องนี้ให้พ่อใหญ่สม และทุกคนฟังกันแล้ว ต่างก็รับรู้ และก็บอกต่อๆกันไปว่าให้ระวังหมอจืดให้มากขึ้นคอยจับตาดูเอาไว้ ในคืนนั้นเองหลังจากที่แยกย้ายกันไป นายแสนก็ตาย วันรุ่งขึ้น เมียนายแสนบอกว่า เมื่อคืนได้ยินเสียงหมาเห่ารอบๆบ้านไม่หยุด จึงได้ลุกขึ้นจากที่นอนลงมาดู แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนวัวหรือควายวิ่งชนปะทะกันอย่างรุนแรง แล้วก็ได้ยินเสียงนายแสนร้องโอ้ย แต่พอเธอขึ้นไปดูก็พบว่านายแสนสามีของเธอกลายเป็นศพไปซะแล้ว การตายของนายแสน ทำให้พวกที่ไปพบพ่อใหญ่สมด้วยกัน เกรงจะมีชะตากรรมแบบเดียวกับนายแสน แต่เรื่องกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะพ่อใหญ่สมคือคนรับเคราะห์ในคืนต่อมา พ่อใหญ่สม เสียชีวิต เมียพ่อใหญ่สมเล่าว่า ได้ยินเสียงพ่อใหญ่สมหายใจหนักๆคลืดคลาดคลืดคลาด และดิ้นทุรนทุรายจากอะไรสักอย่าง จนกระทั่งสิ้นใจ เธอกับลูกๆไม่ทันได้เห็นว่าเป็นใครหรืออะไร เพียงแค่ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรสักอย่าง วิ่งออกไปจากบ้าน และเสียงหมาเห่าต่อๆกันเป็นทอดทอด ดังไปทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน ซึ่งนั่นเป็นทางเดียวกันกับทางไปบ้านของหมอจืดนั่นเอง การตายของพ่อใหญ่สม ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านมากขึ้น พ่อใหญ่สมเป็นอีกรายหนึ่งที่ตายอย่างกระทันหัน ทางอำเภอจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่มาเรียกประชุมชาวบ้านที่วัด เพื่อจะอธิบายเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ เพราะไม่อยากให้ตื่นกลัวกันมากไปกว่านี้ ขณะกำลังประชุมชาวบ้านอยู่นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้น จู่ๆแสงแดดที่เจิดจ้าก็พลันดับลง ฟ้ามืด พายุกระหน่ำรุนแรง คล้ายเป็นการเตือนชาวบ้านทุกคนให้ระวังชะตากรรม การประชุมในวันนั้นเป็นอันยุติไป ในที่สุด ชาวบ้านอดรนทนไม่ได้ จึงได้รวมตัวกันไปนิมนต์พระคุณเจ้ารูปหนึ่งให้มาทำพิธี โดยการตอกไม้ลิ่มลงกลางสี่แยก เพื่อเป็นการสะกดอำนาจชั่วร้ายของผีปอบ ทันทีที่ตอกไม้ลิ่ม จู่ๆท้องฟ้าก็มืด ลมพายุพัดกระหน่ำอย่างบ้าคลั่ง ไม้ลิ่มที่ตอกลงไปจนมิด ได้กระดอนกระเด้งขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ พวกชาวบ้านที่มาดูการทำพิธี ต่างก็ทยอยกันกลับเข้าบ้านด้วยความกลัวทีละคนสองคน จนไม่เหลือใครเลย นี่ขนาดเวทมนต์ของพระคุณเจ้ารูปนี้ ถือว่าเข้มขลังแล้ว ยังสะกดอำนาจปอบไม่อยู่ ชาวบ้านก็เริ่มทยอยย้ายออกจากหมู่บ้านไม่เว้นแต่ละวันเพราะหมดที่พึ่งแล้ว วันต่อมามีขอทานสามพ่อแม่ลูก ได้เดินทางระหกระเหินจากที่อื่นมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อขอทานโดยไม่รู้ถึงอันตรายที่กำลังเกิดกับหมู่บ้านนี้ ครอบครัวขอทานได้ยึดเอาศาลาวัดเป็นที่พักค้างคืน และพอเช้าวันต่อมา ก็มีชาวบ้านไปพบครอบครัวขอทาน กลายเป็นศพอยู่ที่ศาลาวัดนั่น สภาพศพน่าสยดสยองปนสังเวช ศพพ่อและแม่มีเลือดออกทางปากจมูก ดวงตาถลน ส่วนศพลูกสาวอายุประมาณห้าหกขวบ มีไส้ทะลักออกมากองที่กระดาษ สภาพศพของเด็กน้อยทำให้พวกชาวบ้านพากันสาปแช่งโกรธในความเหี้ยมโหดของผีปอบ จนเปลี่ยนความกลัวเป็นความโมโห และด่าว่าก็เป็นฝีมือของหมอจืดที่ลงมือฆ่าอย่างแน่นอน และหมอจืดเป็นหมาดำที่มาคุกคามเป็นภัยของหมู่บ้านตอนกลางคืน แล้วก็ป่าวประกาศให้ชาวบ้านทุกๆคนว่าอย่าไปข้องเกี่ยวกับหมอจืด เพราะหมอจืดเป็นผีปอบ จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไป และตกลงพูดคุยกันว่า ต่อไปนี้จะไม่สมาคมกับหมอจืด และหากมีโอกาสจะรวมตัวกันขับไล่หมอจืดออกจากหมู่บ้านไป คืนนั้น ชาวบ้านทุกคน ต่างก็ระวังภัย ไม่หลับไม่นอน แต่เหตุการณ์คืนนั้นก็สงบดี จนเช้าวันต่อมา พวกวัยรุ่น ตัวแสบๆที่เพิ่งจะรู้ข่าวว่า หมอจืดเป็นปอบ ต่างก็ได้รวมตัวกัน เอาไม้เอาก้อนหินไปขว้างใส่บ้านหมอจืด ทั้งกลางวันและกลางคืน เรื่องนี้ได้สร้างความโกรธแค้นให้กับหมอจืดเป็นอย่างมาก แล้วจู่ๆในวันต่อมา ก็มีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเสียชีวิต วัยรุ่นคนนี้ก็เป็นคนหนึ่ง ที่ร่วมขว้างบ้านของหมอจืดด้วย เพื่อนๆบอกว่า ก่อนตายได้ยินเสียงคนตายร้องว่า หมาดำหมาดำยายา แล้วมันก็ขาดใจตาย เรื่องนี้ได้สร้างความโกรธแค้นให้กับกลุ่มวัยรุ่นเพื่อนๆคนตาย แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงมากกว่าการไปขว้างบ้านของหมอจืด จนกระทั่งเวลาผ่านไปนานนับเดือน อยู่ๆพวกชาวบ้านก็โจทย์ขานกันว่า หมอจืดถูกคนใช้อาวุธปืนยิงตาย และกระสุนที่ใช้ยิงนั้นลงอักขระ และกระสุนเข้าที่หน้าอกสองนัด เรื่องนี้ต่างก็พูดกันว่า คงจะเป็นฝีมือวัยรุ่นที่โกรธแค้นหมอจืดเป็นแน่ ก็เลยมาลอบยิง หลังการตายของหมอจืด ชาวบ้านก็อยู่กันอย่างสงบเหมือนก่อนที่หมอจืดจะย้ายมาอยู่ เวลาผ่านไปเป็นปี เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังหาตัวผู้ที่ลงมือยิงหมอจืดไม่ได้ แต่ก็นับว่าเป็นการปิดตำนานโคตรปอบ ของหมู่บ้านแห่งนี้ไปตลอดกาล